แสนสวยนะครับน้องปุยปรีญานุชแชมป์ไมค์ทองคำเก้า
หัวใจดวงนี้ ยังไม่มี พระเอก ฟ้า ยังไม่ เสกให้เจอพระเอกสักคน อยู่จนป่านนี้ ยังไม่รู้ หัวใจ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปุยปรีญานุชหน่อยครับ
หัวใจดวงนี้ ที่ซื่อตรง ด้วยความมั่นคง ตกลงให้ ใคร ปี ใจนี้ ยังไม่มีคนที่ว่าใช่ เป็นเพียงแค่ก้อนหัวใจ แต่ข้างใน ยังคงว่างเปล่า สาวหน้าใจ หัวใจนี้เพลง หมด ตัวพระเอกไปบวชในเขา หากผู้ดูหนัง สักอย่างไรผู้ ดูหนัง หากคนรักเพียงทางเข้า นอนหนาว นานนักหนา หัวใจ ดวงนี้ ยังไม่มี เพลง
จริงหรือเปล่า
ฟ้า คงจะเบรก พระเอกจึงยังไม่ มา โอ้ เธออยู่ไหน ได้ยินเสียงนี้จงรู้ว่า นางเอกกำลังเรียกหา อยากเจอหน้า สบตา พระเอก ขอบคุณค่ะ สุริยา ฟ้า ส อยู่ใน ตำหนัก พักผ่อน ประดับอา ภรณ์ผุดผ่อง ดุจดวง ดารา สง่างาม ประทีปแสงธรรม
กราบขอบพระคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้กับน้องปุยปรีญานุชนะครับ
ก็พี่เพิ่งเป็นสาวจะมีได้ยังไงล่ะ
ต้องบอกให้กระจ่างเพคะ
ใช่ไหมเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดว่ามีลูกมีผัวแล้วตอนนี้ยังไม่ตกเป็นท้องเลย
หญิงเองที่นามว่าผกาวลี เป็นพระกนิษฐา ของเสด็จพี่สิริชัยและเสด็จพี่ศรีประภัยนี่พี่
เพคะ
ไม่รู้ว่าหญิงนั้นเป็นอะไร
เป็นอะไรแล้วเพคะ
แต่อยู่ดีๆก็นึกถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่เคยวิ่งเล่นกับหญิงทั้งที่ยังเยาว์วัย
ตายเอาหญิงจะต้องคิดอะไรนะเพคะตอนนั้นน่ะยังเด็กอยู่ คิดอะไรไม่เกินเลยไม่ได้หรอกเพคะองค์หญิง
พี่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยฉันแค่อยากจะบอกว่าป่านเนี้ยผู้ชายที่ชื่อว่าสุริยาเขาคงจะโตเป็นหนุ่ม แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่สิเพคะองค์หญิงต้องคิดมากเลยนะคะป่านนี้เขามีลูกมีเมียไปแล้วมั้ง
พี่ จะมีได้ยังไงเขายังวัยรุ่นอยู่เลยเขาก็รุ่นราวคราวเดียวกับฉัน
รู้ได้ไงอะ
เอ้าก็ฉันเคยวิ่งเล่นกับเขา
หรอ
ใช่
วันนี้ขึ้นเฝ้าปะ
ก็ต้องขึ้นเฝ้าสิเสด็จพี่ทั้งสองพระองค์มีรับสั่งให้พวกเราขึ้นเฝ้าทุกวัน
เพคะ
ถึงเวลาหรือยังอ่ะพี่
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วเหรอ
จริง
ก็ได้ไปก็ได้ มองดูเมฆคลาดเคลื่อนเอ่ยที่เลื่อนลอย
สายแล้ว
ไปแล้วพี่นะ ถึงเวลาแล้วเหรอ ไปก็ได้